รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลุยข่าวเกษตรที่เก่าเวลาเดิมที่เรานัดกันทุกๆวันพฤหัสบดีเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปทางช่องแปดค่ะและทุกคนอยู่กับอิงกี้เหมือนเคยนะคะวันนี้อิงกี้จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวคราวในแวดวงการเกษตรของบ้านเราทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนกันเลยช่วงนี้มีข่าวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะมีข่าวอะไรที่เรารวบรวมมาให้แล้วบ้างไปชมกันในช่วงแรกค่ะกับอัปเดตข่าวสารด้านการเกษตร
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรียกประชุมด่วนติดตามสถานการณ์น้ำ หลังน้ำเหนือไหลผ่านนครสวรรค์กว่า สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก่อนลงสู่เขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งกรมชลประทานควบคุมการระบายไว้ที่ สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และเตรียมปรับลดตามระดับน้ำเหนือที่เริ่มลดลง รวมถึงอิทธิพลน้ำทะเลหนุนที่ดีขึ้น เพื่อเร่งระบายน้ำปลายลุ่มเจ้าพระยา สั่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เครื่องผลักดันน้ำเพิ่ม ในสมุทรปราการและฉะเชิงเทราพร้อมเดินหน้าระบายน้ำตามคลองชายทะเลอย่างต่อเนื่อง และปรับแผนรายวันให้สอดคล้องกับปริมาณฝนและน้ำท่า ส่วนสถานการณ์กรุงเทพ ร้อยเอกธรรมนัสยืนยันว่าจะไม่เลวร้ายไปกว่านี้ เพราะทุกหน่วยงานทำตามแผนของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ โดยตั้งเป้าระบายน้ำก้อนใหญ่ให้ได้มากที่สุดภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ ช่วงต้นธันวาคม และคาดว่าต้นเดือนมกราคมจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
อยากจะกราบเรียนพี่น้องในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนนทบุรีนะครับกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการว่าจะยังไงก็ปริมาณน้ำเราจะระบายออกทะเลให้มากเร็วที่สุด ภายในสัปดาห์ที่ สอง สาม ของเดือนธันวาคม ปริมาณน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาเราจะระบายเหลือประมาณ หนึ่งพัน นะครับลูกบาศก์คิวลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ประมาณต้นเดือนมกราคมก็จะเข้าสู่ภาวะปกติคือ เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อันนี้คือรายละเอียดที่เราได้ประชุมกันและวางแผนกันว่าเราจะบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้เข้าใจและก็ได้สื่อไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับลุ่มเจ้าพระยาตลอดจนถึงพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการให้รับทราบตามข้อมูลดังกล่าวตามที่ผมได้ชี้แจงไป
รมว.เกษตร จวกรายการ Woody Avenger เชิญอินฟลูเอนเซอร์พูดประเด็น นมในไทยส่วนมากไม่ใช่นมแท้ คือนมผงผสม ตนยืนยัน วัวแดงคุณภาพแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างหนักแน่นต่อกรณีดราม่าในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับเนื้อหารายการ Woody Avenger ที่เชิญอินฟลูเอนเซอร์พูดคุยถึงประเด็น นมในไทยส่วนมากไม่ใช่นมแท้คือนมผงผสม โดยใช้คำว่ามันเกินไป และชี้ว่าเนื้อหาลักษณะนี้ทำให้เสียหายหมดทั้งระบบประเด็นดังกล่าวเริ่มต้นขึ้น เมื่อมีการเผยแพร่คลิปตัวอย่างของรายการ Woody Avenger ซึ่งดำเนินรายการโดย
นายวุฒิธร มิลินทจินดา หรือวูดดี้
โดยในคลิปดังกล่าวได้มีการเชิญแขกรับเชิญ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนมวัวในประเทศไทย เนื้อหาบางส่วนในการสนทนาได้มีการกล่าวถึงทำนองว่านมวัวของไทยไม่ใช่นม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้ก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง โดยเฉพาะจากกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและผู้บริโภคที่มองว่าเนื้อหาดังกล่าวเป็นการให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในอุตสาหกรรมโคนมไทยรมว.เกษตรชี้เสียหายทั้งระบบล่าสุดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งกำกับดูแลองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคได้ออกมาเคลื่อนไหวต่อประเด็นนี้โดยแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจนต่อเนื้อหาที่ถูกนำเสนอระบุว่าการกระทำดังกล่าวมันเกินไปรมว.เกษตรยังได้กล่าวยืนยันถึงคุณภาพผลิตภัณฑ์นมของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์นมวัวแดงไทยเดนมาร์กของอสคว่าเป็นนมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนพร้อมกันนี้ร้อยเอกธรรมนัสยังย้ำว่าการสื่อสารในลักษณะนี้ส่งผลกระทบในวงกว้างไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมแต่ทำให้เสียหายหมดทั้งระบบอุตสาหกรรมโคนมของประเทศที่ทุกฝ่ายพยายามสร้างกันมาขณะนี้กระแสดังกล่าวยังคงเป็นที่ถกเถียงในโลกออนไลน์โดยมีการเรียกร้องให้ทางรายการออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเนื้อหาที่นำเสนอต่อไป
โอ้โห น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ ในช่วงแรกนี้ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในช่วงหน้าเรายังจะพาทุกคนไปเจาะลึกในประเด็นที่ทุกคนห้ามพลาดกันเพิ่มเติมด้วยค่ะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวเราพบกันอีกสักครู่เดียวค่ะ